สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ปายสิตางศุ์โพสต์นี้ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่รู้เลยว่าฟาดใคร เรียกว่าดีกรีความสวยและความเซ็กซี่ไม่ลดน้อยลงเลยจริงๆสำหรับนักแสดงสาวปายสิตางศุ์ที่ถึงแม้ว่าจะประกาศตัวว่าตอนนี้หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง แต่ด้วยความแซ่บความฮอตยังคงทวีคูณขึ้นทุกวันล่าสุดสาวปายได้อวดภาพแซ่บๆแต่บอกเลยว่าเด็ดแซ่บกว่าภาพก็แคปชั่นของเธอนี่แหละค่ะที่ระบุไว้ว่าตอนเด็กๆแม่สอนว่าทำผิดพลาดก็ต้องยอมรับและขอโทษ ถ้าล้มเหลวก็ยอมรับว่าล้มเหลว แต่บางคน เอ๊ะ หรือพ่อแม่เขาไม่สอนเหมือนพ่อแม่เรากันนะจ๊ะ เรียกได้ว่าประโยคเด็ดโดนใจชาวเน็ตไม่น้อย กดไลค์เม้นต์กันสนั่น แม้แต่คุณแม่สุดแซ่บอุ้มลักขณายังคอมเมนต์สั้นๆ แต่กรีดยับเยินว่าด้าน